ดีค่ะ กว่าจะได้กินกุ้ง กว่าจะได้กินกุ้งก็เมื่อยเฮ็ด
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับปู Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะพาทุกคนมากินยำมะนาวกุ้งสดนะคะ
กุ้งมะนาว มาหิวแล้ว
วันนี้นะคะทุกคนบอกได้เลยว่า ไม่แซ่บไม่ใช่ช่องเรานะจ๊ะ ใครที่จะกินก็มาเด้อ <laughs> มาทุกคนมาลองชิมกันนะคะคนละคำกับแม่ อะไร อะไร ทุกคนวันนี้เรามาในธีมที่แบบตลกตลกนะคะทุกคนโดยแม่ปากแดงลูกหน้าขาว มาสามสอง
บ่อยู่
แซ่บ
ส้มบ่ลูก
ตก
บ่มี
ใช่ปะ
แซ่บ
มาทุกคนทำต่อไปเป็นกุ้งเป็นกุ้งกุ้งกุ้ง
คำต่อไปหมักนาว ส้มอีหลี
ทุกคน เราจะไม่กินน้ำเราจะไม่กินน้ำ เราจะไม่กินน้ำนะคะทุกคน
ส้มอีหลีอีหลี
มาภาษาอีสานแน่
แซ่บ ส้มกะส้ม
แม่ ยิ้มมากับบ้างดูแม่ งาม
ยิ้มก็ยิ้มเลย
ปากโป ปากโปหมดดิ
ยิ้มก็ยิ้มเลย
มา
อร่อยคนเมาก็มี มีความรู้สึกแบบใดก็เว้าออกมาแบบนี้
แม่คือเจ้าของงานปะ
บ่งาม ก็ช่ำนี้ ตอนคนไทยแม้มันนัว
อร่อย โอ้ย ทุกคน อร่อยเมนูนี้อ่ะบอกเลยว่าใครที่ชอบกินเปรี้ยวๆไล่เนี้ยมะนาวกุ้งสด อร่อยมาก อร่อย
คนเมาก็ไม่
โอ้ยสด
รู้จักอยู่ว่ามันส้ม
ไปยิงยาเข้าไปยิงชุบ
ฮะ ชุบไม่ได้นี่นี่จับนี่
ไม่ตัดเหลือหนีบค้อนได้เลยไหมค้อนมันก็ต้องชนะอะไรวะ ฮะ ไอ้มันคือปะงามเลยนะ
ดูไม่ได้ดอกกูนั้น
แม่ คือปะงามเลยแม่นั่นโซ่นั่นโซ่มึงดูงามปะค่ะ
งาม
เป็นยังไงทุกคนคอสตูมผ่านไหม ลูกเองเป็นคนคอสตูม ทุกคนคลิปหน้าถ้าอยากให้ปูกับแม่ทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยว
เดี๋ยว
เราจะพาแม่ไปขับรถนะคะทุกคนบอกได้เลยแม่เป็นคนที่ไม่กล้าขึ้นรถกับปูในที่สุดในโลกเพราะว่าปูขับรถยังไม่แข็งนะคะทุกคนรถยนต์นะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์คลิปหน้า
มีไปแน่นอนเย่ มีเสียงชีวิต เห็นว่ากี่หลายเนี่ยนี่ก็ สิได้ชีวิตอยู่เด้อกะเด้อ มีได้เสี่ยงชีวิตไปกับลูกเด้อ ฮะย่านตายอยู่ได้กี่หลายนี่ก็ได้
ไม่ยาน
ย่านหั่นแหละเนาะ
ไม่ยานทุกอย่าง
บ่ย่านตะกินกุ้งดิบเนี่ยมา <laughs> เมาเหรอวะ เมาเหรอวะ
เก่ง
เก่งนะแม่ลูก
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปูด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้ปูกับแม่มาทำอะไรอีกคอมเมนต์ได้เลยแต่สัญญาได้เลยว่าจะพาแม่ไปขับรถแน่นอน บ๊ายบาย
ไม่ไปแน่นอน
ไม่บอกว่าอย่างนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
กลัวชีวิต เอาไว้ใต้คลิปเธอหน้า
รักชีวิต
รักชีวิตเจ้าของ